Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที กลับมาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ผู้นำธุรกิจรอคอย Ultimate Business Bootcamp for Business Owners and Next Gen Leaders รุ่นที่ สอง ครับ หลักสูตรเข้มข้น เจ็ด สัปดาห์สำหรับผู้นำที่พร้อมฝ่าวิกฤตธุรกิจ เสริมทักษะจำเป็นทั้งกลยุทธ์ การเงินข้อมูล การบริหารคนนะครับนำไปใช้ได้จริงทันที เหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับทายาทธุรกิจและผู้นำรุ่นใหม่นะครับพิเศษรุ่นนี้เรามี Networking กับ A นิ้วกลมด้วยนะครับอ่านรายละเอียดและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Mission Academy หรือว่า ไลน์ Official at Mission to the Moon ครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับประวิทยานุสาหะครับ วันนี้จะมาลองทำอะไรใหม่ๆหน่อย ก็คือว่าผมอยากจะเปลี่ยนเนื้อหาของ five minutes จากที่เราฟังๆกันอยู่ทุกวันเนี่ย เอ่อเป็นแบบที่เอาหนังสือมาแล้วก็พูดเป็นข้อสั้นๆ คือสรุปหนังสือแบบแบบสั้นมากนะฮะคือเรามีสรุปแบบยาวอยู่แล้วใช่ไหมอันนั้นก็คือจะคุยไปเรื่อยๆ แต่ว่า five minutes เนี่ยจะเป็นแบบสั้นมากนะฮะแล้วก็จะอ่านเป็นข้อเพื่อให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพอดีคำมากๆนะครับไม่รู้จะดีหรือเปล่านะแต่อยากลองนะฮะยังไงฟังกันแล้วเนี่ยมาคอมเมนต์กันหน่อยได้ไหมว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับโอเคนะฮะผมจะได้ลองดูว่าแนวนี้ work ไหมถ้าแนวนี้ work ก็จะทำต่อนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับชื่อว่า You Become What You Think: The Secret to Transforming Your Life นะฮะ คุณคิดยังไงคุณจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มาฮะเริ่มเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับความคิดของคุณคือพิมพ์เขียวของชีวิตลองจินตนาการว่าชีวิตคุณนั้นเป็นผลงานชิ้นเอก และความคิดของคุณก็เหมือนกับพิมพ์เขียวที่ใช้สร้างมันขึ้นมาทุกสิ่งเริ่มต้นจากความคิด สอง ทุกความคิดนั้นมีแรงสั่นสะเทือนไม่ว่าจะเป็นความคิดเชิงบวกหรือความคิดเชิงลบแต่ละความคิดนั้นจะส่งพลังงานออกไปซึ่งส่งผลต่ออารมณ์การกระทำและสถานการณ์ในชีวิตของคุณ สาม อารมณ์ของคุณนั้นจะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่คุณโฟกัสเคยสังเกตไหมครับว่าคุณแค่คิดบวกเรื่องเดียวเนี่ยก็ทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นได้ทันทีในขณะที่ความคิดลบเรื่องเดียวเนี่ยก็ทำให้คุณห่อเหี่ยวไม่รู้จะไม่มีแรงทำอะไรได้ทันทีเหมือนกันนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเป็นข้อพิสูจน์ว่าพลังจิตใจนั้น สูงมาก ข้อที่สี่สมองคุณนั้นปรับตัวเสมอนะครับนี่คือแนวคิดทางประสาทวิทยาเรียกว่า neuroplasticity นะครับหรือว่าความยืดหยุ่นของสมองนั่นหมายความว่าสมองคุณเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณคิดและประสบการณ์ที่คุณเจอ ห้า ยิ่งคิดบวกบ่อยๆสมองก็จะยิ่งถูกโปรแกรมใหม่ให้สนับสนุนเป้าหมายของคุณการคิดบวกและจินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการบ่อยๆจะช่วยสร้างเส้นทางใหม่ในสมองให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ หก จิตใจของคุณนั้นเหมือนสวนคุณคือ คนที่เป็นดูแลสวนนะครับที่มีอำนาจในการเลือกจะปลูกดอกไม้สวยงามหรือเลือกจะปลูกให้ปล่อยให้วัชพืชมันขึ้นรกก็ได้ เจ็ด ความคิดของคุณคือเมล็ดพันธุ์ สิ่งที่คุณเลือกที่จะรดน้ำและบำรุงเลี้ยงมันก็จะเป็นสิ่งที่เติบโต คุณเลือก บำรุงสิ่งบวกมันก็จะเติบโตบวกบวกมานะฮะลบลบมันก็จะเติบโตแบบนั้น แปด ความคิดสร้างอารมณ์ซึ่งนำไปสู่การกระทำ เมื่อคุณรดน้ำเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดบวกอย่างเงี้ยความรู้สึกดีๆก็จะตามมา สุดท้ายการกระทำของคุณก็จะสะท้อนสิ่งนั้น ทำให้คุณ ก้าวไปสู่เป้าหมายได้ง่ายขึ้น เก้า คุณคือสถาปนิกของความจริงของคุณนะครับ การปลดล็อกพลังของความคิดคือขั้นแรกในการที่คุณจะสามารถออกแบบชีวิตที่คุณต้องการได้ สิบ รู้ก่อนว่าความคิดลบคืออะไร เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณต้องสามารถมองเห็น และจัดการกับรูปแบบความคิดลบที่อาจจะกำลังขัดขวางความก้าวหน้าของคุณอยู่ สิบเอ็ด สัญญาณเตือนคือความรู้สึกไม่สบายใจ ถ้าคุณรู้สึกกระวนกระวาย หงุดหงิด หรือรู้สึกไม่ดีโดยไม่มีสาเหตุเนี่ย นั่นอาจจะเป็นเพราะความคิดของคุณกำลังก่อตัวเป็นใยแมงมุม ที่ส่งผลต่ออารมณ์และพฤติกรรมของคุณ สิบสอง ความคิดลบมักจะเกิดซ้ำๆ ถ้าคุณพบว่าตัวเองมักจะคิดว่าฉันเก่งไม่พอ หรือฉันทำอะไรก็พลาดไปหมดเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังติดอยู่ในวงจรแห่งความคิดลบ สิบสาม การตระหนักรู้คือก้าวแรกสู่การหลุดพ้น แม้ว่าความคิดลบที่เป็นวงจรเนี่ยมันจะหลุดยาก แต่การรู้ตัวเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้เราเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงได้ครับ สิบสี่ เปลี่ยน คำว่าฉันทำไม่ได้ เป็นฉันจะหาทางทำให้ได้ นี่คือตัวอย่างง่ายๆของการเปลี่ยนมุมมองที่ส่งผลอย่างมากต่อสุขภาพจิตของคุณ สิบห้า ห้ามละเลยปัญหา การเปลี่ยนความคิด บวกเป็นบวกเนี่ยไม่ใช่ว่าให้มองข้ามปัญหา แต่เป็นการเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยมุมมองที่มองโลกในแง่ดีขึ้น และกระตือรือร้นมากขึ้น สิบหก นะครับ ฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกๆก้าวที่เราก้าวไปแล้วเราทำอะไรที่มันสำเร็จเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กแค่ไหนก็ตามเนี่ย สร้างความมั่นใจด้วยการฉลองนะครับ มันช่วยเสริมสร้างมุมมองเชิงบวกของคุณได้ สิบเจ็ด ฝึกฝนความกตัญญูนะครับ กตัญญูในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงกับคนอย่างเดียว แต่การขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ย ช่วยฝึกจิตใจให้โฟกัสไปที่เรื่องบวกนะครับ หนังสือฝรั่งหลายเล่มเขาสอนให้เขียน gratitude journal นะ คือการเขียนขอบคุณนะครับของสามอย่างในชีวิตทุกวันนะครับ สิบแปด นะครับ รายล้อมตัวเองด้วยสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สิ่งแวดล้อม อาหาร ข้อมูลต่างๆ ถ้าคุณเสพดราม่าเยอะ คุณก็จะรับพลังงานลบเยอะ คุณเสพเรื่องดีๆเยอะ คุณก็จะรับพลังงานบวกเยอะ เช่นกันนะฮะ สิบเก้า จิตใต้สำนึกคือขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ มันเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจที่ดูดซับข้อมูลเหมือนฟองน้ำเลยนะครับ และมีอิทธิพลต่อการกระทำปฏิกิริยา และการตัดสินใจของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ยี่สิบ จิตใต้สำนึกเป็นพันธมิตรที่ไว้ใจได้ มันทำงานตลอดเวลาแม้คุณไม่ได้คิด แต่คุณสามารถนำทางให้มันไปสู่ผลลัพธ์เชิงบวกได้ ยี่สิบเอ็ด สร้างการเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกนะครับ ทำได้โดยการฝึกสติหรือว่า mindfulness การตระหนักรู้ความคิดและเข้าใจความรู้สึกเบื้องหลังการกระทำของคุณ ยี่สิบสอง ความฝันคือเส้นทางตรงสู่จิตใต้สำนึกนะครับการวิเคราะห์ความฝันและถอดรหัสของมันจะทำให้คุณเข้าใจข้อความจากจิตใต้สำนึกของคุณได้มากขึ้น ยี่สิบสาม การจินตภาพคือกุญแจสำคัญสู่การบรรลุเป้าหมายการสร้างภาพในใจอย่างชัดเจนถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ยี่สิบสี่ การจินตภาพคือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เวทมนต์สมองคุณจะพยายามทำงานไปสู่สิ่งที่คุณจินตนาการทำให้คุณลงมือทำในวิธีที่ทำจะทำให้เปลี่ยนภาพนั้นให้เป็นจริงได้ ยี่สิบห้า จินตนาการให้ละเอียดนะครับถ้าคุณต้องการงานใหม่ลองจินตนาการว่าคุณทำงานในบทบาทนั้นจริงๆเห็นโต๊ะทำงานเห็นเพื่อนร่วมงานเห็นงานที่ทำรู้สึกถึงความพึงพอใจและความภาคภูมิใจนะครับ ยี่สิบหก ความสม่ำเสมอของจินตภาพคือหัวใจสำคัญนะครับการทำให้จินตภาพเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันใช้เวลา สองถึงสาม นาทีดื่มด่ำกับเรื่องนี้นะฮะยี่สิบเจ็ด จินตภาพทั้งภาพรวมและขั้นตอนย่อยๆนะครับไม่ใช่แค่เป้าหมายอย่างเดียว ยี่สิบแปด คำยืนยันหรือว่า affirmations คือเครื่องมือที่ทรงพลังคำพูดเชิงบวกเหล่านี้ช่วยสนับสนุนความตั้งใจของคุณและช่วยคุณเปลี่ยนจากความสงสัยไปสู่ความมั่นใจได้ ยี่สิบเก้า คำยืนยันช่วยกำหนดทิศทางสมองของคุณ โดยการโฟกัสความคิดของคุณไปในสิ่งที่คุณต้องการจะบรรลุ สามสิบ นะฮะทำไมคำยืนยันหรือว่า affirmation ถึงทำงานดีเมื่อคุณพูดคำยืนยันซ้ำๆคุณไม่ได้แค่พูดคำพูดเท่านั้นแต่คุณกำลังปลูกฝังข้อความเหล่านี้ลงไปใน จิตใต้สำนึกของคุณด้วยนะครับสามสิบเอ็ดครับการมีสติหรือว่า mindfulness คือการอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ให้ความสนใจหรือโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นสามสิบสองการมีสติช่วยชำระล้างจิตใจช่วยคุณสังเกตความคิดโดยไม่ตัดสินปล่อยให้มันเป็นไปโดยไม่ยึดติด ซึ่งช่วยกำจัดความคิดลบนะฮะและข้อจำกัดของเราเองได้เยอะมาก สามสิบสามกฎแรงดึงดูดหรือว่า law of attraction ระบุไว้ว่าสิ่งที่คล้ายกันจะดึงดูดเข้าหากันนั่นคือความคิดเชิงบวกจะนำมาซึ่งความคิดเชิงบวกอีกความคิดเชิงลบก็จะนำมาซึ่งสิ่งลบๆได้อีกนะครับสามสิบสี่ความคิดของคุณเหมือนแม่เหล็กนะมันดูดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับตัวมันเอง สามสิบห้าเปลี่ยนโฟกัสถ้าคุณจมปลักอยู่กับความกลัวและความเหงาคุณก็มีแนวโน้มที่จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามามากขึ้นแต่ถ้าคุณเปลี่ยนโฟกัสของคุณไปที่พลังบวกและความสำเร็จคุณจะเริ่มดึงดูดสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยเข้ามามากขึ้น สามสิบหก การตระหนักรู้ถึงความคิดและอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญ สามสิบเจ็ดกฎแห่งแรงดึงดูดต้องใช้ความอดทนความเพียรและความเชื่อไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ทำได้อย่างรวดเร็วแต่เป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝนและมุ่งมั่น สามสิบแปดเชื่อมความคิดกับการการกระทำคุณไม่สามารถจินตนาการถึงความสำเร็จและคาดหวังมันจะเกิดขึ้นได้เองคุณต้องลงมือทำด้วย สามสิบเก้าความคิดคือสถาปนิก การกระทำคือคนที่ลงมือก่อสร้างสถาปนิกสามารถออกแบบวังที่สวยงามที่สุดได้แต่ถ้าไม่มีคนสร้างมันก็เป็นแค่จินตนาการ สี่สิบ สอดคล้องกันทั้งความคิดและการกระทำหากคุณคิดถึงสุขภาพที่ดี แต่การกระทำของคุณไม่ได้เป็นแบบนั้น สัญญาณจะขัดแย้งกันออกไปนะครับ แล้วคุณก็จะไม่ได้สิ่งที่คุณอยากได้ สี่สิบเอ็ด กรอบความคิดแบบเติบโตหรือว่า growth mindset เป็นแนวคิดที่เชื่อว่าเราสามารถพัฒนาได้ด้วยความทุ่มเทนะครับ ความพยายามและการทำงานหนัก สี่สิบสอง มองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาแทนที่จะยอมแพ้ คุณจะเห็นปัญหาเป็นความท้าทายที่ทำให้คุณเติบโต สี่สิบสาม ความพยายามและความเพียรคือกุญแจสู่ความสำเร็จ สี่สิบสี่ เอาตัวเองออกจาก comfort zone การยอมรับกรอบความคิดแบบ growth mindset ไม่ได้ง่ายเสมอไป คุณต้องกล้าเสี่ยงและมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ สี่สิบห้า emotional baggage เป็นสิ่งที่เราแบกมาเหมือนเป้นะฮะ ส่งผลต่อความหวัง ความกลัว ความเจ็บปวดของคุณนะครับ ให้คุณยอมรับ emotional baggage เหล่านั้นนะฮะ เราให้รู้ว่าความโกรธ ความไม่พึงพอใจในอดีต ความกลัวเนี่ยเป็นเรื่องปกติ สี่สิบหก ให้อภัย การให้อภัยไม่ใช่การยอมรับหรือการกระทำที่ทำให้คุณเจ็บปวด แต่เป็นการปลดปล่อยการควบคุมประสบการณ์เหล่านั้นที่มีเหนือคุณนะครับ สี่สิบเจ็ด เปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาส หรือว่า reframing เป็นการเปลี่ยนมุมมองและตีความประสบการณ์ของคุณในเชิงสร้างสรรค์มากขึ้น สี่สิบแปด ความสม่ำเสมอและความมุ่งมั่น คือแรงขับเคลื่อนของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากการกระทำเพียงแค่ครั้งเดียว สี่สิบเก้า ความสม่ำเสมอสร้างโมเมนตัมที่ทรงพลัง เหมือนแม่น้ำที่ไหลอย่างต่อเนื่องที่สามารถกัดเซาะหินที่แกร่งที่สุดได้ ห้าสิบ นะครับ ความมุ่งมั่นคือรากฐานการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่มีมันความสม่ำเสมอก็ไม่สามารถคงอยู่ได้นั่นเอง ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแนวนี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์กัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปรับให้ดีขึ้น วันนี้อาจจะยังมีติดขัดบ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที